มาดูเรื่องเกี่ยวกับหัวขโมยกันบ้างจริงๆ ถ้าจำกันได้เนี่ยก่อนหน้านี้เมื่อช่วงต้นเดือนทีมข่าว 7HD ของเราก็เคยนำเสนอข่าวนี้ไปนะคะกรณีที่มีคนร้ายเนี่ยไปลักลอบตัดสายไฟระบบสูบน้ำทางลอดกลับรถถนนสายเอเชียที่จังหวัดชัยนาทยังจับตัวคนร้ายไม่ได้นะล่าสุดคนร้ายย่ามใจค่ะก่อเหตุซ้ำอีกแล้วแล้วก็เหมือนไหวตัวหนีไปได้อีกแล้วยังไม่ได้ตัวสักทีคราวนี้ก็เลยมีการตั้งรางวัลนำจับ
ค่ะ ค่ะ
30,000 บาทสำหรับผู้ที่แจ้งเบาะแสค่ะ นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนี่จับภาพคนร้ายนะคะเป็นชายสวมเสื้อคลุมกางเกงขาสั้นสวมเหมือนลักษณะเป็นไฟฉายที่คาดอยู่ที่ศีรษะแล้วก็มีถือถุงอุปกรณ์บางอย่างป้วนเปี้ยนอยู่แถวนั้นก่อนที่จะข้ามถนนเอเชียไปยังกลางถนนแล้วไต่ลงไปยังระบบเครื่องสูบน้ำสำรวจดูนะคะตู้เบรกเกอร์ไฟฟ้าที่ติดตั้งอยู่บริเวณนั้นแล้วก็ดูลาดเลาอะมองซ้ายแลขวาปลอดคนนี่เข้าไปแล้วค่ะปีนเข้าไปบนตู้เบรกเกอร์ปั๊มน้ำไปตัดสายไฟฟ้าที่เหลือจากการถูกตัดไปเมื่อคราวก่อนนะคะเนี่ยค่ะแล้วก็เอาไปเลย
ค่ะ อ๋อ ค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงชัยนาทก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะบริเวณจุดนี้แหละค่ะเป็นทางลอดกลับรถนะคะบริเวณวัดสมอกิโลเมตรที่113อำเภอสัพยาที่จังหวัดชัยนาทบอกว่าวันที่7มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยคนร้ายได้สายไฟยาวกว่า150เมตรนะส่วนครั้งนี้ค่ะที่เราเห็นภาพไปเมื่อสักครู่สายไฟหายไปอีกประมาณ 3เมตรนะคะคือเจ้าหน้าที่เนี่ยเขามีการเฝ้าดูกล้องวงจรปิดไงพอเห็นคนร้ายเข้ามาก่อเหตุเนี่ยปรากฏรีบแจ้งตำรวจทางหลวงเลยแต่ว่ากว่าที่ตำรวจจะไปถึงคนร้ายก็หลบหนีไปก่อนนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้จึงมีการตั้งรางวัลนำจับ
ค่ะ ค่ะ
30,000 บาทให้กับผู้ที่ชี้เบาะแสจนสามารถจับกลุ่มคนร้ายได้ซึ่งสามารถแจ้งได้นะคะที่สายด่วนกรมทางหลวง 1586 หรือแจ้งตำรวจ 191 ก็ได้ค่ะ
มาเก็บสายไฟที่ส่วนที่เหลือไป หลังจากวันนั้นมาก็เข้ามา2 วันติดต่อแล้ว เราก็พยายาม ตามเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงมาก็ตามไม่ทัน พอคล้อยหลังเราไปเขาก็ย้อนกลับมาอีกผู้อำนวยการแขวงทางหลวงชัยนาทก็จะ ให้รางวัลนำจับประมาณ 30,000 นะครับเพื่อเราสูญเสียทรัพย์สินของทางราชการเสียหายมากนะครับ เราอยากให้หมดไปนะครับก็ขอมีรางวัลนำจับให้ 30,000 บาทนะครับ ขอให้ชาวบ้านช่วยกันดูแลทรัพย์สินด้วยครับ
เอาเป็นว่าตอนนี้ที่มีคือมีหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิดนี่แหละได้เข้าแจ้งความกับตำรวจสภ.สัพยาแล้วนะคะเพื่อตรวจสอบรูปพรรณของคนร้ายรวมไปถึงแฟ้มประวัติอาชญากรเพื่อจะเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ